พ่อร่ำไห้ครอบครัวเศร้าเก็บอัฐหมอกระต่าย เตรียมลอยอังคารทะเลตราด เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน กรุงเทพ นายแพทย์อนิรุทธ สุภวัจจริยากุล พ่อของแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัจจริยากุล หรือหมอกระต่ายพร้อมครอบครัว ทำพิธีเก็บอัฐหลังฌาปนกิจหมอกระต่ายเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกามีพระสงฆ์หนึ่งรูป ทำพิธีสวดบังสุกุล จากนั้นทำพิธีเก็บอัฐและทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามพิธีทางศาสนา โดยนายแพทย์อนิรุทธภรรยาและลูกสาวคนเล็ก น้องหมอกระต่ายขึ้นไปเก็บอัฐด้วยความโศกเศร้า ก่อนที่จะนั่งร้องไห้ มองอัฐอยู่เกือบหนึ่งนาที พร้อมพูดกับอัฐลูกอยู่พักหนึ่ง นายแพทย์อนิรุทธกล่าวว่าเรื่องการลอยอังคารจะคุยกันในครอบครัวอีกครั้งเพราะโดยพื้นฐานทางครอบครัวของตนเป็นคนจังหวัดตราด อาจจะนำไปลอยที่ทะเลตราด คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนหน้าหลังตรุษจีน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ